เชฟทอม
Oh.
เชฟทอม is tired.
Oh.
นางมีของ <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ย อันนี้สวยอ่ะ นี่ชอบอันนี้มากอ่ะ กระดาษห่อ What are they เชฟทอม
Bag for my grinder.
Grinder.
This is my brushless, cordless,
เครื่องมือช่างค่ะ
18 volt lithium ion
Show the can I see? Can I show?
angle grinder.
Show the box.
Yeah.
How much are they?
With the bag, it was about 160.
เท่าไหร่ 160 ปอนด์ค่ะ
160.
160 ใช่ โอ้ยเราชอบอันเนี้ย เราชอบกระดาษลังอ่ะ แล้วฉันจะเป็นโคโคชนีโคโคชนีเขียล่า
How do you say the dog's bollocks in Thailand?
เหมือนกัน
In Thai?
Dog bollock
Yeah.
กระโปกหมา
Kapok ma.
ทำไมกระโปกหมา
The dog's bollocks.
เป็นสแลง dog bollock นะคะ หมายความว่าแปลเป็นไทยก็คือกระโปกหมาคำว่ากระโปกหมา dog bollock เนี่ยมันหมายความว่า the best ดีที่สุดนะจ๊ะ เออ อ่ะดูด้วย กระโปกหมา โอเค กระโปกหมา กระโปกหมาดีที่สุด
Kapok ma.
Can you say กระโปกหมา
Kapok ma.
กระโปกหมา
Kapok ma.
<laughs> กระโปกหมาเจ็บทำกระโปกหมา Dog bollock. How many bollocks they got? One or two?
Two bollocks.
Okay, dog bollocks มีสองกระโปกนะ ไม่มีกระโปกเดียวฮะ Two bollocks. <laughs> ยี่ห้อดีไหม Do it.
Hmm?
The brand.
DeWalt.
Duo.
DeWalt.
Duo. นี่กระเป๋าด้วย Do you have to pay more for the bag or not? Or come with it?
It's a bit more for the bag.
อ่ะ กระเป๋าต้องจ่ายเพิ่มไม่รู้เท่าไหร่ กระเป๋าเท่า ไหร่
I'll just get the battery in
นี่ดูกระเป๋าสวยไหมคะ
so we can test it, yeah?
Okay, we can try it.
And I got blades which I just pick up from Mum.
อ๋อตดเหรอเธอต้องตด
What?
You farting.
<laughs> I thought you didn't hear that.
ไอ้แค่นี้โอ้ smell เหม็นมากเหม็น นี่ค่ะ 160 ปอนด์ วันนั้นเนี่ยที่เชฟทอมทำรั้วให้เจ้าของบ้านน่ะนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยคือข้างบ้านกันเนี่ยติดกันเนี่ยเขาเห็นเชฟทอมทำ เขาก็เลยมาติดต่อให้เชฟทอมไปทำรั้วให้ข้างหลังบ้านให้เขาด้วยบอกว่าเขาชอบรั้วที่เชฟทอมทำเดี๋ยวฉันจะไปถ่ายให้ดูนะคะคือโอเคแหละนะ ก็ถือว่าแต่ข้างบ้านเราชาร์จเงินนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในบ้านเดียวกันถ้าบ้านเดียวกันอย่างเนี้ยเจ้าของบ้านเขาเป็นแม่เลี้ยงลูกเดี่ยวนะเราก็ถือว่าเราช่วยช่วยกันเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ เราอยู่บ้านหลังเดียวกันเราก็ช่วยช่วยกัน เพราะเขาก็เนาะเขาก็มีลูกอะค่ะแล้วเขาก็ไม่มีสามีเพราะว่าสามีเขาเลิกไปนะคะ เขาก็เลี้ยงลูกเขาคนเดียวเราก็ถือว่าไม่มีปัญหาแต่ก็ดีได้งานเพิ่มไง ได้งานเพิ่มชิวๆอะไรอะแบบ
Battery.
เอาแบตเตอรี่ ชอบนี้มากเลยอ่ะเดี๋ยวจะต้องใช้เป็น โอ้ I want this.
Look.
I like it.
So that's where the blade goes.
ให้ดู อันนี้ใส่จานนะคะ จานเลื่อยใบเลื่อย ฉันจะเอามาทำเทียร่าฉันว้ายมันขยุยกางเกงหมดแล้ว
This is for cutting stones, concrete.
What brand again? Bosch.
And this.
นี่ค่ะอันนี้ยี่ห้อดีนะกระโปกหมาไหมกระโปกหมาปะ สติลกระโปกหมา
Couple of my.
โอเคกระโปกหมาเหมือนกันนะคะ เรื่องคำบอกกระโปกหมา
And then
Dog box
this is for cutting steel.
อ๋ออันนี้เป็นใช้ตัดเหล็กอะให้ดู And what about this?
Concrete.
คอนกรีตอันนี้เป็นที่ใช้ตัดคอนกรีต
And stone.
แล้วก็หินด้วยนะคะ concrete and stone ซึ่งมันจะแข็งแรงมากกว่าอันนี้ and what about this?
Concrete as well, this one.
No, what about this, baby?
It's for steel.
อันนี้ใช้ตัดเหล็กค่ะ ใบเลื่อยตัวนี้ใช้ตัดเหล็ก
That goes in there.
Okay, I'm scared. Make sure you put the guard on.
It's already on.
เออฉันมีเรื่องเล่าให้ฟังเนี่ยคือเรื่องเครื่องมือช่างเนี่ยมันมีฉันมีเพื่อนอยู่ที่ไทยคือคุณ นางแบบว่า ไม่ได้ระวังไงไม่ได้ใส่การ์ดลงไงเสร็จแล้วทีเนี้ยมันตีนะคะแล้วคือเวอะเลยดีที่แบบว่าขาไม่ขาดคือเครื่องมือช่างพวกนี้คุณจะต้องระวัง อย่างหนักเลยนะปกติบางคนเพื่อนที่ไทยเขาไม่ค่อยระวังไงเวลาใช้
Okay.
อ้ายนะ เดี๋ยวมันหล่นใส่ ฉัน
That will cut through flesh and bone like butter.
เนี่ย
Duh, careful.
คุณ
Yeah.
เอาไปหั่น เอาเราให้ฟัง อันเนี้ยสามารถใช้หั่นกระดูกคนได้เลยนะ ตัดเฉือนเนื้อเละเทะเลยนะคะ คือคุณทำไม่ระวังเนี่ยคือนะจ๊ะ คือของพวกเนี้ยคือต้องระวัง เป็นฆาตกรหั่นศพได้เลยอ่ะ เออ <laughs> Nice baby.
Mm.
Brand new, brand new.
Okay, turn it off.
You don't like Japanese brand anymore?
DeWalt are doing better tools now, I think.
Okay. เชฟทอมบอกว่าตอนเนี้ยคือยี่ห้อเนี่ย เออ คือมันดีนะ
I used to like Makita.
โอเคค่ะ
Makita still do good tools, but I think DeWalt are just
โอเค
really good at the moment.
เราก็เลยซื้อเครื่องมือเพิ่มค่ะ เพราะว่าข้างบ้าน อย่างที่บอกว่าเขามาติดต่อให้ไปทำให้เขา แล้วก็บอกเออโอเค เดี๋ยวจัดการให้วัน weekend เพราะว่า weekend เชฟทอมไม่ได้ทำงานนะคะ weekend นี้ ทีนี้เครื่องมือมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวทีนี้แชมก็ ไปช่วยเชฟทอมบ้างอะไรบ้างในระหว่างนี้ เพราะว่าบางท่านที่ถามมาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคุณแชมทำอะไรน้องแชมทำงานอะไรพี่แชมทำงานอะไร ตอนนี้มันช่วงโควิด-19 นะคะ คือฉันไม่ได้ทำงานค่ะ แล้วก็เกาะผัวกินค่ะ <laughs> พูดอย่างพอใจเกาะผัวกินค่ะ
Mm-hmm.
คือสวยไงเกาะผัวกินไงช่วงนี้อะ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะ แต่ว่าช่วงเนี้ยทุกคนเจอพิษโควิดกันหมดนะคะ ยกเว้น ใครก็แล้วแต่ที่เป็น key worker ฉันได้อ่านข่าวเนี่ย ก็คือ ใครที่เป็น key worker นะคะ คือเขาออกมาแล้วว่าสามารถที่จะตรวจ หาเชื้อโควิด-19 ได้ เก๋อะแล้วก็ คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันด้วยนะคะ ดังนั้นแชมป์กับเชฟทอม เดี๋ยวเราจะได้ตรวจโควิดกันแล้วนะจ๊ะ เย้ ทีนี้เราจะได้มาแชร์ประสบการณ์การตรวจโควิด คือคุณ เราจะได้รู้ไงว่าโอ๊ยเราติดแล้วหรือว่าไม่ติดแล้วไม่ได้อยู่แบบว่าน้อยๆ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 แบบนี้นะคะ ว่าจะไม่กินเหล้ากินเบียร์แล้วนะคะ แต่นางก็เอามาให้อยู่ได้ ginger beer ค่ะ แต่ว่าแอลกอฮอล์อยู่ที่ 4% แค่นั้นเองนะจ๊ะ ไม่เหมือนกับไวน์ที่ดื่มกันทุกวันนะ น้ำหนักขึ้นพรวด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 ไม่รู้มัน ไปขึ้นตรงไหนนะคะ แต่ก็ไม่ไหวอ่ะ อ้วนมากแล้วเดี๋ยวนะคะ มันลงยาก อายุมากขึ้นแล้วมันลงยาก ถ้าจะดื่มไอ้เจ้านี่นะ ginger beer นะ แสดงว่าวันนี้ฉันจะต้องไม่กินข้าวแล้วล่ะ